สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เล่าผีคืนนี้ ยังอยู่กับเรื่องของ สยองผีญี่ปุ่น ตอน เก็บได้ ถ้าเราเก็บของได้ โดยสามัญสำนึกแล้ว ก็คือจะต้องนำของนั้นไปคืนเจ้าของ หรือไม่ก็ส่งตำรวจ แต่สำหรับบางคน การเก็บของคนอื่นได้แล้ว ไม่ส่งคืน ก็กลับต้องเจอเรื่องที่คาดไม่ถึง อย่างชายหนุ่มคนนี้ ชายหนุ่มคนหนึ่ง โดยสารรถไฟฟ้า เพื่อเดินทางไปไหนต่อไหนเป็นประจำ แต่วันนี้ มีเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือ เขาเจอซองเอกสาร ของใครก็ไม่รู้ วางลืมอยู่บนชั้นวางของ แล้วซองนั้นก็ไม่ได้ปิดผนึกเอาไว้เสียด้วย เริ่มแรก เขาคิดว่าจะนำมันออกมาดู เพื่อจะหาชื่อเจ้าของของซองเอกสารซองนี้ แต่ด้านในกลับไม่มีชื่อปรากฏอยู่เลย สิ่งที่อยู่ในซองนั้น กลับกลายเป็นนิยาย ที่ถูกแต่งขึ้นมาในเรื่อง หลังเทศกาล เห็นเพียงแค่ชื่อเรื่อง เขาก็อดไม่ได้ที่จะต้องอ่านมันต่อไป ก็ในเมื่อมันไม่มีชื่อเจ้าของ เขาก็เลยขอยืมอ่านสักหน่อยก็แล้วกัน แต่ใครจะรู้ครับ ว่าเขาอ่านนิยายเรื่องนี้ จนลืมเวลา และสถานที่มารู้ตัวอีกทีก็ตอนพลบค่ำแล้ว แต่ที่ไม่รู้ตัวก็คือ ตอนนี้ตัวเองลงมานั่งอ่านนิยายตั้งแต่เมื่อไหร่ และสถานีนี้ชื่อสถานีอะไร ยิ่งคิด เขาก็ยิ่งรู้สึกกลัวขึ้นมาในใจ ว่าแล้ว เขาก็เดินหาถังขยะเพื่อจะนำนิยายในซอยเอกสารนี้ไปทิ้ง แต่แล้วเขาก็พบกับป้ายประกวดนักเขียนนิยายมือใหม่ ความคิดฝ่ายลบของเขาผุดขึ้นมาในหัวทันทีเพราะนิยายในมือของเขา สนุกจนเขาเองอ่านจนเพลินจนลืมเวลา และหลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้านิยายนี้ถูกส่งไปประกวด มีหรือที่จะไม่ได้รางวัลติดไม้ติดมือมาบ้าง และแล้วในเช้าวันหนึ่ง เขาก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งซึ่งมาจากกองประกวดนิยาย และทางกองประกวดถามเขาว่าคุณเป็นคนแต่งนิยายเรื่องนี้ใช่ไหม เขาเลยตอบว่า ใช่ครับ ผมเป็นคนแต่งเรื่องนี้เองครับเพราะกองประกวดนั้นไม่ได้แค่จะโทรมาถามเขา แต่อันที่จริงแล้ว คือโทรมาแจ้งว่าเขาได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดนักเขียนนิยายรุ่นใหม่ และวันมอบรางวัลก็มาถึง ในไม่กี่วันถัดมา ผู้จัดการกองประกวด ได้เดินมาเจอชายหนุ่มข้างหลังเวที และถามเขาอีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันว่า เขาเป็นคนแต่งนิยายด้วยตัวเองจริงๆชายหนุ่มยังคงยืนยัน ด้วยเสียงหนักแน่นว่า ครับ เป็นผลงานของผมเองครับ และเมื่อถูกถามว่า จะเอาเงินรางวัลไปทำอะไร เขาก็ตอบว่า ยังไม่รู้เลยครับ ซึ่งเขาก็ตอบตามความเป็นจริง เพราะตัวเขาเองก็ไม่คิดไม่ฝัน ว่านิยายเรื่องนี้จะได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาด จนเขาสังเกตเห็นได้ก็คือ คนที่มาร่วมงานทั้งหมด จะใส่ชุดสีดำ และมีใบหน้าหมองคล้ำ จนพานให้คิดว่า งานวันนี้ มันเหมือนงานศพเสียมากกว่า งานประกวดชิงรางวัลนิยายเพราะบรรยากาศ มันช่างน่าขนลุกเสียจริง ในที่สุด ก็ถึงคิวของชายหนุ่ม ที่ต้องออกมารับรางวัล เขาเดินขึ้นไปบนเวที แล้วหยุดตรงหน้าไมโครโฟนกลางเวที เขายกมือโบกขึ้น ให้กับผู้ร่วมงาน ที่มานั่งชมอยู่เบื้องล่าง แต่ดูเหมือนว่า ตอนนี้ เขาจะสังเกตเห็นได้ถึงความผิดปกติด้านล่างของเวที เพราะอยู่ๆ ผู้ร่วมงานทั้งหมดก็กลายเป็นโครงกระดูก ทุกคนยังคงตบมือให้กับเขาอย่างเต็มที่ แต่เสียงตบมือปราศจากเนื้อหนัง มีเพียงเสียงกระดูกกระทบกัน มันทำให้ขนพองสยองก้าวไปกับภาพที่ปรากฏตรงหน้า มากขึ้นทวีคูณ นี่มันเกิดอะไรขึ้น และความกลัวของเขา พุ่งขึ้นถึงขีดสุด จนทำให้เขาต้องรีบสารภาพความจริงว่า เขาไม่ได้เป็นคนเขียนนิยายเรื่องนี้ด้วยตนเอง และทันทีที่เขาบอกความจริง เสียงตบมือก็เงียบลง ทั้งห้องประชุมปราศจากเสียงใดๆ นอกจากเสียงลมหายใจของชายหนุ่ม ที่กำลังออกแรงสูดลมเข้าปอด เพื่อเพิ่มออกซิเจนในสมอง ไม่ให้ตนเองเป็นลมไปในตอนนี้ ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่ง ได้ถามเขาว่า อ้าว นี่คุณบอกว่า คุณเป็นคนแต่งไม่ใช่เหรอครับ ทันใดนั้นเอง พิธีกรโครงกระดูก สวมสูทก็โผล่มาอยู่ข้างกายชายหนุ่ม โดยที่เขาไม่รู้ตัว หัวกะโหลกกาโบสีดำ ไม่เห็นก้นฟันขาว ซีกยาวเรียงตัว อยู่ในโพรงจมูกที่เว้าลงไป มันทำให้เขาตกใจจนพูดไม่ออก แต่เขาได้ตอบไปว่า ผม ผม ผมขอโทษครับ และนี่คือเสียงสุดท้าย ที่ดังขึ้นภายในห้องประชุม มือที่มีแต่โครงกระดูกโผล่ออกมาจากความมืดที่ด้านหลังเขา และดึงตัวเขาเข้าไปยังหลังม่าน ก็เป็นอันจบงานประกาศรางวัล แต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสยองผีญี่ปุ่น ตอนเก็บได้ ถ้าเราเก็บของคนอื่นได้ ที่ไม่ใช่ของเรา กรุณาไปฝากคืนเจ้าของ หรือไม่ก็ฝากไว้ที่ตำรวจ ดีกว่านะครับ ดีกว่าต้องมาเจอเหตุการณ์แบบชายหนุ่มคนนี้ ถ้าชอบ ถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องฟังผีก่อนนอน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทางทีมงานกันด้วยนะครับ และสำหรับคืนนี้ ฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดีครับ